วันนี้มีโช้คแผงคอ ของ Honda dream นะครับ ของ fc มาจากจังหวัดเชียงรายส่งมาให้ดัดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ครับ แกะขั้นแรกก็เอาชื่อที่อยู่ออกก่อน เดี๋ยวตอนส่งกลับ จะได้มีชื่อที่อยู่ในการส่งกลับนะครับ ก็ ห่อมาแน่นหนาดีครับ อยากจะให้ fc ที่ส่ง โช้คแผงคอมาให้ดัด อยากจะให้ส่งมาแบบนี้เลยครับ มัน มันยังไงอ่ะ มัน เวลาส่งกลับ ผมจะได้ส่งกลับง่ายๆ ถ้าถอดมาแยกชิ้นส่วนมาเวลาส่งกลับมันส่งยากครับ ให้ส่งมาสภาพนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ยังไง เราก็เช็คก่อน ว่ามัน คดเอียงอะไรไปทางไหน เดี๋ยว เราจะได้วางแผนการดัดถูกครับ ดูซิอะไรไปทางไหน อะไรมันขึ้นบนอะไรอะไรลงล่างนะครับ เช็คฉาก เช็คเวเนีย เช็ค ฉากของแกนโช้ค ฉากแกนแผงคอ โช้คมันหุบเข้าทั้งสองข้างเลยครับ อย่างละหน่อย เดี๋ยวเราดัดทางทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริงอ่ะ กลับหน้าครับ ดัดทางอีกข้าง เดี๋ยวเราลองเช็คดูครับว่าที่เราดัดสักครู่นี้เป็นไง แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากสามอย่างนะครับ ที่เราดัด เอ่อระนาบได้แล้วนะครับ ฉากของโช้คได้ไปแล้วเหลือฉากของแผงคอครับ เอ๊ะ อันนี้ไม่ง่ายจัง นี่ก็ดัด ฉากของแกนแผงคอนะครับ เราลองมาเช็คกันดูครับว่าที่เราดัดสักครู่นี้ มันโอเคโปโลเยไหม ถ้ามันโอเคก็จบไป ต้องใช้เวลาเช็คนิดนึงครับ งานมันเป็นไม่เยอะ เช็คฉากของ แกนโช้คครับ เช็คเวอร์เนียเช็ค เวอร์เนียนี่วัดใช้เวอร์เนียวัดนี่คือเป็นการ recheck ฉากอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยว เราเอาแท่นดัดแกนแผงคอลง เรายังไม่ได้เช็คแนวแกนโช้คแผงคอเลย เดี๋ยวเราเช็คแนวแกนโช้คแผงคอก่อน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากนะครับเป็นสามอย่าง ฉากก็มีฉากของแกนโช้คฉากฉากแกนแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากนะครับ ถ้ามันได้คือจบแล้ว แนวแกนโช้คแผงคอได้แล้ว ระนาบได้แล้วฉากได้แล้ว ฉากของแกนโช้คได้แล้ว ลองดูฉากของโช้คสิได้ไหม ได้แล้ว ฉากแกนแผงคอ ฉากของแกนแผงคอ เดี๋ยวขอเวลาเช็คนิดนึง ช่วยใช้เวลาเช็คนิดนึงครับ นะ พอได้แล้วเดี๋ยว เราเอาไปห่อกันเลยเพื่อจะส่งกลับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อ๋อแล้วก็ เอาที่อยู่ที่เรา ใครที่ส่งมาดัดนะครับถ้ามาถึงก่อนเที่ยงนะครับผมจะส่งไปส่งกลับให้ภายภายในวันนั้นเลยนะครับ ไม่ข้ามวันนะครับ ถ้ามาหลังเที่ยงขออนุญาตดูก่อนนะครับ มาถึงตั้งบ่ายสองบ่ายสามถ้าทันก็ส่งให้ครับถ้าไม่ทันก็ วันรุ่งขึ้นแน่นอนครับ